สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ เริ่มหมดฝนแล้วนะครับ สิ่งที่เกษตรกรอย่างเราต้องเตรียมตัวก็คือเรื่องของระบบน้ำที่จะต้องเอามาชดเชยแทนน้ำฝนก็คือปั๊มน้ำที่สูบจากในสระ โดยเฉพาะใครที่ทำเป็นระบบออโต้อย่างผมเนี่ยนะครับเห็นไหมมีเป็นปั๊มหอยโข่งธรรมดานะแต่ทำให้เป็นออโต้ถ้าใครอยากรู้ว่าทำยังไง ผมมีคลิปสอนวิธีทำปั๊มออโต้ไว้ให้แล้วนะครับ ตอนนี้ปัญหาก็คือตอนช่วงหน้าฝนใช่ไหมเราก็ไม่ค่อยได้ใช้น้ำปั๊มน้ำก็ไม่ได้ใช้ก็ปล่อยทิ้งไว้เฉยๆนิ่งๆอย่างนี้นะครับวันนี้พอเริ่มหมดฝนผมก็ลอง test ระบบเปิดไฟเปิดสวิตช์ที่ต้นทางปุ๊บน้ำไม่ไหลนะฮะก็เลยต้องตรวจสอบกันสักหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะต้องตรวจสอบอะไรกันบ้าง ตรวจเช็คอาการเบื้องต้นนะครับเห็นมีมดมาวุ่นวายแถวเบรกเกอร์นะครับ เช็คไฟก่อนก็คือสิ่งที่ต้องมีคือไขควงวัดไฟนะครับ ชึบ มีไฟนะครับเห็นไหมครับ โอเค เปิดสวิตช์ได้มีเสียงอืดๆแต่มอเตอร์ไม่หมุน แสดงว่ากระแสไฟโอเคพร้อมเข้าทำงานนะครับเดี๋ยวไปเช็คที่มอเตอร์ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันดับต่อไปก็คือ ระบบไฟฟ้านะครับผมเช็คไอ้ตัวเซ็นเซอร์ก่อนเลยคือมดมันชอบเข้า ผมก็หา <laughs> อะไรมาอุดตรงรูที่มันมีรูเนี่ยนะครับ แล้วก็คือผมซ่อมบ่อยนะครับซ่อมจน น็อตครอบฝามันหายไปไหนไม่รู้ละ ก็เปิดมาดูข้างในดูนะครับว่า pressure switch ของเรามีความสกปรกอะไรไหมนะครับ ก็คือส่วนใหญ่มันจะเป็นปัญหาคือมดชอบเข้าไปทำรัง แถวๆหน้าคอนแทคอะไรพวกนี้นะครับ มันจะทำให้เวลาแรงดันลดลงปุ๊บหน้าคอนแทคมันก็จะไม่ต่อทำให้ปั๊มไม่ทำงานแต่เมื่อกี้เรา test แล้วก็คือปั๊มมัน อืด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 นะครับแต่ปั๊มไม่หมุน ก็มันจะมีรูสำหรับให้สายไฟท่อสายไฟร้อยไง มันก็เลยทำให้เนี่ยนะฮะมดชอบเข้าผมก็เอาอะไรมาอุดซะ ก็สะอาดดีครับ อันดับแรกคือเมื่อกี้เราลอง test มอเตอร์ง่ายๆเลยนะครับก็คือหาไม้เนี่ยลองเขี่ยใบพัดดู ว่ามันหมุนไหมนะครับเนี่ยง่ายสุดแล้ว คือถ้าไม้อ่อนๆแล้วมัน ไม่อ่อนจนเกินไปแย่เข้าไปในรูได้แล้วงัดใบพัดเบาๆเนี่ยนะครับ แล้วใบพัดมันไม่หมุน ก็สันนิษฐานได้เลยว่าในระบบของเราเนี่ยอาจจะมีเขาเรียกอะไรหมาลงหมาล่าเข้าไปทำรังในนี้ไหม หรือไม่ก็มีอะไรติดขัดใบพัดนะครับก็เบื้องต้นคือเปิดท้ายมาดูก่อนว่าที่ใบพัดเนี่ยมีอะไรติดไหมหรือไม่ก็เปิดมาแล้วลองเอามือหมุนเลยก็ได้ดูว่ามันติดขัดอะไรไหมนะครับ สรุปแล้ว ไม่ได้ใช้นานผมว่าในแถวปั๊มนะโข่งน่าจะมีอะไรเข้ามา เราก็ต้องไปรื้อทางนู้นต่อนะครับคืออย่าสมมติพอหมุนหลุดแล้วมันอาจจะดีก็ได้แต่อาจจะไม่ดีก็ได้ไงครับมันเป็นได้สองแง่คือเมื่อกี้เนี่ยมันเนืดๆอยู่พอหมุนหลุดปุ๊บ มันก็ใช้งานได้ลองดู <laughs> บางทีมันดูดอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นต่อเพื่อความชัวร์ คราวนี้ก็มาดูข้างหลัง <laughs> คือผมจะไปทดสอบข้างหลังได้ก็ต้องรื้อหลังคา เนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากครับบ้านช่างเนี่ยเป็นเองครับผมก็ใช้วัสดุที่มีแล้วก็ ผมไม่ได้เจาะรูหลังคาไว้เผื่ออะไรพวกนี้ก็เลย อ่ะเปิดได้ไม่ได้ล็อกน็อตไม่กี่ตัว คราวนี้เมื่อกี้เนี่ยมันมีอะไรติดอยู่นิดๆแล้วพอเราหมุนปุ๊บมันหายไง ก็เลยมาเช็คฝั่งนี้ว่ามีอะไรไหมผมก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวใช้วิธีการไล่น้ำเลยดีกว่าก็คือเปิดปั๊มให้ทำงานแล้วเดี๋ยวมาเปิดวาล์วตัวนี้ดูว่า มันมีอะไรมันก็ได้ระเบิดออกมาซะรู้เรื่องกันไป แล้วก็วิธีทำผมก็คือผมจะปิดวาล์ว service ตัวนี้นะครับเพื่อ เป็นการ test ระบบ auto ว่า pressure switch ยังทำงานดีไหมหนึ่งอย่างแล้วก็ พอเราอั้นตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะสามารถ ระเบิดน้ำออกที่ตรงนี้ได้นะครับสิ่งที่ควรระวังก็คือเรื่องน้ำที่มันจะไหลลงมาที่มอเตอร์นะครับแต่ความจริงมอเตอร์มันโดนน้ำโดนอะไรเปียกได้นิดหน่อยไม่เสียหายนะครับ แต่ก็ระวังไว้เรื่อง ไฟฟ้าดูด <laughs> เท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าไม่ดีนะครับ แรงดันไม่มากพอ ก็สงสัยต้องรื้อดูระบบ ทั้งหมด <laughs> เรื่องใหญ่เลยคราวนี้บ้าไปแล้ว ดูหน่อยซิว่ามีอะไรอุดตันกะโหลกหรือเปล่าเหมือนมันดูดไม่ขึ้นเท่าไหร่ โอ้โห ดินเพียบเลย ก็ เรามีระบบป้องกันลินโคลนอะไรเงี้ยแต่มันก็ <laughs> หลุดนะครับ ก็ดีก็ได้รู้ก็จะได้ซ่อม บำรุงกันไป สรุปครับทุกคนสงสัยต้องได้รื้อปั๊มออกไปดูนะครับ แรงดันที่เกิดขึ้นไม่มากพอที่จะ ดันสวิตช์ สันนิษฐานว่าในใบพัดไอ้ที่เราหมุนแล้วมันติดๆเมื่อกี้เนี่ยนะครับน่าจะมีอะไรเข้าไปอุดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรื้อไปดูครับหรือไม่ก็ ลุ้นว่ามอเตอร์มีปัญหาแล้วหรือยังเพราะมันดูมันหมุนไม่ flow เท่าไหร่ ผลการชันสูตรพอเปิดฝาออกมานะครับ มีสรรพสัตว์สรรพสิ่งอยู่แล้วก็ รู้สึกมอเตอร์มีความร้อนผิดปกตินะครับผมว่า มอเตอร์น่าจะพังนะครับเนี่ยร้อนจนขนาดชุดของ พลาสติกที่เป็น cover ตัว capacitor ตัวนี้นะครับก็ถึงขั้นอ่อนละลายเลย แล้วก็มีความร้อนสูงมาก ผมว่าได้เปลี่ยนปั๊มใหม่แน่ๆเลยอ่ะเดี๋ยวลองไปรื้อดูก่อนครับ โอ้เชี่ย อุ้ย โหร้อน โอ้ย คือถ้าอาการนี้ผมสันนิษฐานได้เลยผมต้องเปลี่ยนปั๊มใหม่แน่นอนก็คือผมก็ใช้มาหลายปีแล้วครับน่าจะหมดอายุ ร้อนมากเมื่อกี้โห คือนี้เราไม่ได้เปิดใช้งานนะครับแค่เปิดทดสอบระบบเฉยๆยังร้อนขนาดนี้ ก็อาจจะ หมดอายุไขพอดีกับฤดูกาลนี้นะครับเพราะว่าใช้มา 4-5 ปีเข้าไปแล้วตัวนี้แล้วมันเป็นปั๊มเก่าที่ผมเอามาซ่อมใช้นะครับ ก็ร้อนจริงครับดูจาก มดเอ่ยอะไรเอ่ยที่ทำรังในนี้อาจจะเกิดเป็นสาเหตุหนึ่งด้วย แล้วก็ตายกันหมดเลยร้อนจัดเลย ถึงขั้นได้กลิ่นเหม็นไหม้เอางี้เดี๋ยวผมพิสูจน์อีกอย่างนึงคือเดี๋ยวผมจะไปรื้อดูนะครับว่าในใบพัดมีอะไร ขวางทางไหมถ้าไม่มีแล้วกำลังน้ำไม่ขึ้นอย่างนี้แสดงว่าปั๊ม ตัวมอเตอร์มีปัญหาแน่นอน ไปกลับเข้าช็อป ฮึบ โอเคทุกคนสรุปชัดเจนวันนี้นะครับก็ในปั๊มเนี่ย ค่อนข้าง ปกติดีนะครับไม่มีอะไรเข้าไป อุดตันในช่องใบพัดใดๆเลย สะอาดดีมาก ก็ฟันธงเลยครับ มอเตอร์ไปแล้ว เพื่อให้ลึกถึงสาเหตุ พอเปิด <laughs> ผอบพบร่องรอยเอ้ยลิเกกันเลยทีเดียวก็มีรอยไหม้นี่บริเวณนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือร้อนจนเริ่ม ทองแดงเปลี่ยนสีแล้ว นี่นะครับเป็นสีเข้มๆแหละ จบข่าวกับมอเตอร์ลูกนี้ครับ ตอนนี้ปั๊มใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ กิ้งๆเลย 3,000 กว่าบาท <laughs> แนะนำนะครับโอ้โหว่าถ้าซื้อสักทีเอาให้มันราคาค่อนข้างดีหน่อยนะครับเพราะว่าราคาก็ฟ้องคุณภาพคราวนี้ก่อนประกอบเราก็เช็คระบบนะครับตอนนี้ pressure switch เราลองเช็คแล้วสะอาดใช้งานได้ดีแล้วก็ผมรื้อทิ้งหมดเลย คราวนี้ ก็จะดูว่าอันนี้เป็นเช็ควาล์วนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับเหตุผลที่รู้ว่าใช้งานได้ดีเพราะว่ามันไม่มีน้ำย้อนมาเลยนะครับน้ำไม่หยดสักหยดเลยแสดงว่ายังดีอยู่นะครับ เพราะว่าในนี้มันจะมีแรงดันตอนที่เราเทสปั๊มอยู่นะครับ ก็ถ้าอยากรู้ก็คือดันสักหน่อยก็ได้ดันดูเห็นไหมมีน้ำพุ่ง มันก็ยังปิดน้ำได้ดีอยู่แสดงว่าเช็ควาล์วไม่เสียนะครับระบบ ชุดหลังปั๊ม ตั้งแต่ ปั๊มอัดน้ำเข้าบ้านนี่ไม่มีปัญหานะครับ ระบบเก็บแรงดันยังใช้ได้ดี คราวนี้ก็ ติดตั้งปั๊มครับ ตอนนี้ทุกอย่างถูกประกอบเข้าที่แล้วนะครับมีการย้ายตำแหน่งท่อ <laughs> อะไรใหม่นิดหน่อยนะครับ ท่อดูดใส่เข้าไปแล้วคราวนี้ปัญหาที่น่าปวดหัวสำหรับหลายๆคนที่เจอนะครับก็คือเรื่องของการกรอกน้ำการกรอกน้ำบอกไว้เลยครับต้องใจเย็นๆกรอกช้าๆแล้วก็ ที่บริเวณหัวโข่งเขาเรียกโข่งใช่ไหม มันจะมีน็อตแบบเนี้ย ที่อยู่ข้างบนๆนะครับอาจจะอยู่ด้านนี้ ตรงอะไรสักข้างๆอะไรเงี้ยแต่ ตัวนี้มันอยู่ด้านบนตรงนี้ข้างๆตัวนี้มันเป็นตัวเอาไว้ไล่อากาศคือเวลาเราเติมน้ำลงในท่อนี้นะครับน้ำก็จะไหลไป แต่อากาศที่อยู่ในนี้มันไม่มีทางออกไงเราก็เปิดน็อตตัวนี้ ค่อยๆกรอกไปจนกระทั่ง น้ำมันออกตรงนี้ แล้วเราก็ปิดน็อต มันจะมีโอลิงอยู่อย่างนี้นะฮะแล้วก็ขันให้แน่นเลยนะครับ ใช้ไขควงแบนหรือไม่ก็ถ้าใช้เป็นประแจก็แล้วแต่ แต่ละยี่ห้ออันนี้เบอร์14ก็หลังจากนั้นเราขันน็อตเสร็จก็เติมน้ำให้เต็มระบบแล้วก็สตาร์ทมอเตอร์ได้เลยจ้า เรียบร้อยครับ วันนี้ถือว่า ก็ภารกิจเรียบร้อยดีตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย <laughs> มันต้องมีการแก้ไขระบบก็ช้าหน่อย อ่ะ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างครับ สวัสดีทุกคน